สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้วลาวพัฒนามื้อนี้วาสนาพารวยเซียนฝั่งธนแอดกาแฟดำ คุณลุงตะวันเจ๊หมวยกทม พร้อมแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นในหน้าจอครีมจัดโปรลดราคาตั้งตอนนี้จัดเดือนพฤศจิกาจะได้ทันหน้าหนาว จะได้ทันผิวแห้งผิวแตกกันเนาะนี่เนาะ สินค้าเมื่อเช้าก็ได้มาส่งแล้วล็อตใหญ่ท่านผู้ชม อยู่ในกล่องที่หรูหราแล้วก็สวยหรูแล้วก็อยู่ในที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะคะ ซิ่วอย่างดีค่ะนะ อย่างดีเลยค่ะนี่ ห่อหุ้มด้วย ถ้าแกะไม่มีตัวนี้ถือว่าเขาแกะไปแล้วนะแต่ว่าบ่มีทางที่เจ๊แดงจะได้แกะเพราะว่า เขาก็แพ็คใส่กล่องใส่กล่องเลยมารูปลักษณ์นี้เขาแพ็คใส่กล่องเลย ถ้าแกะนี่ก็หมายถึงแกะระหว่างทางหรือปลายทางที่เขารับแล้วเขาก็จะแกะ มีรอยแกะใช้ด้วยว่าโอ้ยไม่แต่ต้นทางไม่มีแน่นอนค่ะผู้ใดสิไปแกะใส่ ที่เจ๊แดงแกะเนี่ยเอาไว้โซ่เนี่ยก็คือ ใส่ตัวเองทั้งนั้นค่ะ แล้วก็เอาไว้ในห้องไม่ได้เอาไว้ในที่เขาจัดส่งเนาะ นะคะ รูปลักษณ์ก็จะเป็นห่อหุ้มด้วยกล่องแล้วก็พลาสติกห่อหุ้มแข็งอย่างดีนะคะเนาะ ในตรงนี้ 1,100 บาทเก็บเงินปลายทาง 1,100 บาทเก็บเงินปลายทางพร้อมสบู่นะคะ สบู่เนี่ย จะเลือกสบู่สีส้มหรือสี โทษ เลือกสีส้มหรือสีขาวก็ได้ค่ะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งส้ม ฝ้ากะค่ะฝ้าของท่านน่ะ กะไม่เท่าไหร่กะมันฝังลึกเนาะ ฝ้าที่โดนแดดโดนลมเนี่ย ผลกระทบเนี่ย จากผิวที่โดน อะไรละสารสเตียรอยด์นี่ ออกค่ะท่านผู้ชมเนาะเขาเจ้าใส่ได้ผลบ้านเขาเจ้าหนาไม่ให้เบิ่งเลยฝ้าน้ำมันนี้เขาเจ้าออกเพิ่นว่า ฝ้านั่นเนาะ 1,100 บาทเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะค่ะ นะ ตัวนี้มาใหม่ หอมชื่นใจเลยรุ่นนี้เนาะ รุ่นอื่นบ่หอมบอกกะ หอมอยู่ค่ะแล้วก็อ่อนๆอ่อนๆไม่ได้หอมแห้งเด้ หอมละมุน ตัวนี้แกแม็กแคลเซียมบำรุงกระดูกนะให้ขายซะก่อน จังไปเบิ่งเลขกันเบิ่งเลขก็จบถ้าเว้าเรื่องเลขจบแล้วท่านก็ไปเลยบ่ได้ฟังเจ๊แดงในโอกาสดีๆจังซี่ตัวนี้350 2กระปุก700บาทลดพร้อมกันจะลดฮอดมื้อใดก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จัดโปรลดในเดือนนี้เลยเดือนธันวาไม่ลดนะคะเดือนธันวาอาจจะแจกของขวัญ นะคะอาจจะเป็นของขวัญให้วันเดียว2วันแค่นั้นเนาะ เอา กะเบิ่งตัวเลขกันได้เลยค่ะ เตรียมแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทำไมให้ดูฮานอยไปด้วยมันมั่วมันอะไร ท่านบ่ต้องไปสนใจหรอกค่ะแต่ว่าผู้อื่นเขาเจ้าอยากเล่นอยู่เด้เขาเจ้าถามมาอยู่ถ้าจะลงฮานอยอันเดียวกล่องเดียวกระดาษเดียวเนี่ย มันสิใช้เวลา แค่บ่ถึงนาทีเด้ค่ะเนาะ อันนี้คือฮานอยเอาเฉพาะไผเฉพาะมันก็ ผลพลอยได้ก็ไปโลดผู้เขาเจ้าฟังก็มีเจ้าบ่ฟังเจ้าก็บ่ต้องแคปเจ้าก็บ่ต้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คนที่เอาเขาก็ดูเขาก็แคป4กับ5ค่ะเนาะ เด่น4กับ5เจาะ41 51 50ฟัน45 145 455นี่คือฮานอยค่ะ ฮานอยวาสนาพารวย แล้วก็ลาว โอ้ย ไป ค่ะอันนี้คือลาวค่ะแคปหน้าจอค่ะ ถูกแล้วก็มีน้ำใจให้เพิ่นแน่เด้อค่ะผู้ใดถูกน้ำเพิ่นก็ได้ เนาะ เซียนก็บ่แม่นคนรวยเด้นะ เอา ทุกคนล่ะค่ะ ถ้าได้น้ำใจดีๆเพิ่นก็มีเว อันนี้เพิ่นให้เฮามาฟรีๆนี่ ถ้ามีน้ำใจเพิ่นก็มีสิมีน้ำใจคนที่ให้บ้างไม่ให้บ้างคือเพิ่นขี้เกียจก็ให้คืออันนี้ เพิ่นให้เฮามาฟรีๆเนาะทุกคนเนาะ แต่เพิ่นก็ถ้ามีน้ำใจก็ให้บ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ก็ตามกำลังตามสมควรแหม ถ้าถูกถึง2งวด3งวดแล้วก็มีน้ำใจให้บ้างเนาะเด่น1กับ2ค่ะงวดนี้1กับ2แล้วไปดูท่านอื่นๆด้วย เปรียบเทียบกันสำคัญคือตัวเด่นเด้อค่ะเด้อ ถ้าจับคู่ไม่ถูกคู่ตัวเด่นนี่เข้าแน่นอนทุกอาจารย์ หรือจับตัวเด่นอาจารย์นี่ไปเข้ากับอาจารย์นั่นจังสินะก็ได้เลยนะคะ เนาะ1กับ2เจาะ17 27 28ฟัน12 712 728มือนั้น ถูกลูดเนาะลูด00ถึง99เซียน แอดกาแฟดำมันก็ถูกเด้แต่งวดที่ผ่านมาบ่ถูกเนาะถูกแต่3725มันเลยออกตัวเก่าซื้อดอกค่ะท่านผู้ชมถูกแต่เซียนฝั่งธนเซียนฝั่งธนเพิ่นรูด2เนาะก็ไม่มี25อยู่ดีเนาะ นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเก่ามันก็ผิดพลาด2หาเพราะ3เทียอยู่บ้าง แคปได้แล้วเนาะค่ะเนาะ จะไปต่อแล้วนะ ไปต่อที่ ถ้าบ่ใส่เน็ตมันก็สิบ่เห็นเด้ค่ะ มันต้องใส่เน็ต นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ ส่งเข้ากลุ่ม VIP ค่ะ ไม่มีโฆษณา แล้วก็ นี่เด่น2เห็นบ่2 2เลยเอ้าตรงกัน27ค่ะท่านผู้ชม ตรงกับวาสนาด้วย27บ่27 28มีบ่ ตรงกัน27 28ค่ะท่านผู้ชม ตรงกัน27 28นะคะ แต่อย่าลืมเล่น26 29นำนะคะ นะ ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล99น้องคำแพงบอกว่า99หรือสิเบิ้ล2266เอา อันนี้เซียนฝั่งธนรูด0ค่ะ เซียนฝั่งธนรูด0 60รูด0กับ9เซียนฝั่งธนเริ่มเข้ารูดตัวรูดแล้วค่ะส่วนมากเซียนฝั่งธนนี่จะเข้าตัวรูดเนาะ แต่เคยถูกน้ำเพิ่นหา6งวดโลดเนาะเซียนฝั่งธนนี่ รูดนะรูด0เอา0ไปใส่กับอะไร0ไปใส่กับ2กับ6กับ9ได้0ไปใส่กับ1กับ2ได้02บ่ เป็นไปบ่ได้01ก็เป็นไปบ่ได้เฮาก็ มาจับเอาที่0หยังล่ะ02เอาเทียมันออก28ข้างล่าง60ข้างบน ค่ะ60 70 80คันบ่เปิดเน็ตก็ บ่เห็น60 70 80 10นั่น10ก็มาล่ะ20ก็มีล่ะเนาะไปจับใส่เสี้ยนฟัง เสี้ยนไปจับใส่เสี้ยนนั่น ไปจับของแอดกาแฟดำมันก็จะมี02คือกันเด้เนาะ กับ06แม่นบ่ นั่น09บ่มี ก็จะมี60มี20ด้วยนะคะไปจับกับเสี้ยนนั่นกับวาสนาพารวยก็สิมี10 20นั่น อ๋อพลาดบ่ได้เด้ค่ะท่านผู้ชม10กับ20นี่ แต่ว่าของเพิ่นนี่6 9 7 9 8 9 1 7 2 0 6 8 9นะคะ60 70 80 89คือตัวเด่น89เขาสิขายให้บ่เนาะออกรัฐบาลไทยส่วนมากจะบ่ขายให้เนาะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ เบอร์น้ำใจก็มีนะคะเบอร์น้ำใจก็มี แคปหน้าจอค่ะ เซียนฝั่งธน นี่เด็กคือบ่เห็นเซียนฝั่งธนว่าซั่นนี่เด้เพิ่นตัวน้อยๆเพิ่นจะไว้ตรงนี้ตลอดเพิ่นบ่ได้ไว้ทางบนคือผู้อื่นหรือบ่ได้ไว้ล่างคือผู้อื่นเนาะ ตัวหนังสือเพิ่นก็จะวัดอ่านยากแน่จักหน่อย แล้วก็ไปอะไร อ้าวรูด8ค่ะรูด8เจ๊หมวยกทมนี่รูด8 38 48 58 68 50 70 88 827อ้าวมีแล้ว27มีหมู่แล้วบัดนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สำคัญนะ4กับ8วันที่3นะ0 4 1 4 2 4 9 4 8 2 8 3 8 8 8 9เอา89มี2คนแล้วกับ82เนาะ แล้วก็มีไม่มี1กับมีตัว14เด่น4กับ8ค่ะ83 89ตรงกันกับหลายๆเจ้าอยู่เนาะ นี่89ตรงกับเซียนฝั่งธน89มีไหม98ตรงกับนี่ต้องซื้ออยู่นะคะเขาขายให้ก็ซื้อเลยนี่98แอดกาแฟดำก็มี98นะคะ วาสนาพารวยมื้อนี้สิเข้าบ่แต่ที่น่าจับตามองก็ เอาไกลๆค่ะ แคปหน้าจอนะคะ17 27 28 12 7 12 7 28แอดกาแฟดำอะ แอดกาแฟดำ27 26 28 67 68 69 92 93 98เลขหลายตัวก็พอซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นถือเบิดทุกงวดเนาะ2693ตัวนี้มัดรวมเลยค่ะ นะคะเคยมาน้ำกันอยู่ มันนั้นก็26กับ29เอาไปเลยเนาะ อ้าว ของ แม่ฟ้าหลวงเฮากะ92ได้ค่ะยังบ่ทันออกรัฐบาลเนาะ29กับ26แล้วก็ตัวนี้0วนเวียนเอาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เนาะขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปน้ำกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ